และนี่คือรายการเทรดยกคลังเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะฮะ ที่ได้ทำการลง EP สุดท้ายไป ทุย หลังจากที่เราโดนแบนจนคลิปเรากระจุยนะครับผม <laughs> และนี่ก็คือ Engineer ทั้งหมดของผมที่เก็บมาทั้งชีวิต โอ้โหทั้งชีวิตเลยครับพี่ กับลายเซ็นสุด rare exclusive สุดตรึง และนี่คือ Engineer ทั้งหมดที่ผมมี เรามาดูกันว่า Engineer ยกคลังของผม เราจะได้อะไรกันบ้างในเทรดครั้งนี้ <laughs> รายการเทรดยกคลังเราเนี่ย เทรดล่าสุดของเราก็คือ กี่ปีแล้ววะไม่จำไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย นานเกิน และนี่ก็คือ Engineer ที่ปรับมาใหม่ที่คุณต้องอึ้งทึ่งเสียวกับการปรับใหม่ที่ตรึงกว่าเดิม และจำนวน Engineer นั้นก็มีน้อยมาก เพราะว่า เป็นตัวละครตัวแรกที่มันเอาออกกล่องไปแล้วนะ ใช่แล้วครับจำนวนในเกมตอนนี้ก็อยู่ที่ 20,000 ตัว แต่ตั้งแต่ผู้เล่นที่เลิกไป และผู้เล่นเก่าหน้าใหม่หน้าใหม่หน้าเก่าเข้ามากันเยอะแยะนะฮะ ก็ทำให้ Engineer นั้นมันหายากขึ้นไปอีก แถมมีลายเซ็นสุด rare exclusive จากน้องจินอีกด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยลายเซ็นอย่างขิงไอ้เสียดและทำให้มูลค่าของมันพุ่งขึ้นไปอีก ค่อนข้างที่จะ นิดนึงฮะพี่ชาย ผมขอตัวหนึ่งได้ไหมเบอร์กรี และนี่คือสถานที่เจ้าเก่าเจ้าเดิม Trading Plaza สุดเทรดสุดมัน สุดทั้งมันสุดทั้งเทรดเทรดไปเทรดมา ขาดทุน <laughs> นั่นแหละครับ แต่เราไม่ขาดทุนอีกแล้ว เพราะเรามีลายเซ็นสุด limited ทำให้ราคาของมันพุ่งขึ้นไปอีก นิดหนึ่ง <laughs> ต้องย้ำคำว่า นิดหนึ่งนะฮะ ก็นั่นแหละครับ ทำให้เรานั้นอาจจะได้ตัวละครที่ดีมาครอบครองไหม ไม่รู้ แต่เรารู้พิมพ์เทรดไปก่อน ตอนนี้พิมพ์ยาวมากๆ เราจะทำการ God Offer กับตัวละคร Engineer ลายเซ็นสุด limited อันนี้ และเขาก็ต้องอึ้งทึ่งเสียวกับบนหัวของเราเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะตัวว่าตูน่าจะมีคนขอลายเซ็นกันทั้งนั้น ไม่ เราไม่ได้จะมาแจกลายเซ็น ตูจะมาเทรด Engineer fuck เอาละครับ เฮ้ย แล้วไงต่อ เฮ้ย เฮ้ย big fan พ่อใครเป็น big fan เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมเจอแฟนคลับโคตร big big ใหญ่แฟนคลับของผม เดี๋ยวนะ แล้วมีแฟนคลับดังถึงต่างประเทศเลยเหรอเนี่ย โอ้โหและ big fan ท่านนี้ก็จะปล้น unit ผมแบบสุดใจ จงส่งมาให้หมด ไม่ว่าคุณจะมีตัวไหนก็ตามแบบพีทๆผมก็เลยส่งลายเซ็นใครไปไม่รู้ไปให้เขา และเขาจะเอาไหม I am big fan พันธุ์แท้ แฟนแท้ๆนะฮะ แฟนที่เป็นว่าพัดลม I need unit <laughs> เฮ้ยกล่องไม่เอา fuck เรื่องเยอะแท้ และจังหวะนี้ผมก็เลยทำการปฏิเสธครั้งยิ่งใหญ่ เฮ้ยไอ้กล่องก็ไม่เอา แถมปล้น unit ตูอีก และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ I am big fan พันธุ์แท้ มาแล้วฮะ พี่สิงเราต้องเซ็นลายเซ็นอีกแล้ว ไม่เราจะไม่ได้เซ็นลายเซ็น แต่เราจะ trade Engineer และนี่คือข้อเสนอสำหรับ Engineer ของผม แบบสุดตรึงจนผมนานอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว ว้าว ขาดทุนดิครับพี่ พี่ครับพี่ สนับสนุนโดย bloxth.com แน่นอนนะครับว่า bloxth อัปเดตใหม่แบบโคตรตึง คือตัวใหม่มาปั๊บ จับยัดปุ๊บ และนี่คือร้านค้า unit Toilet Tower Defense คือจะมีตัวละคร unit ใหม่แบบ combo แบบสุดตึง มาพร้อมกับเทศกาลดอกไม้ไฟที่จะทำให้คุณสุ่มและลุ้นจนเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียว ส่วนรางวัลนั้นก็มีให้คุณลุ้นแบบตะการตา เฮ้ย Titan Fan Man ฟัหรือจะเป็น map Skibidi Tower Defense ก็จะมีตัวละครต่างๆ ขายอีกโคตรเยอะ บอกคำเดียวครับ ว่าตัวละครในเกมเกือบครบกันเลยทีเดียว เฮ้ย ไม่ใช่เกือบครบนี่หว่า นี่มันมาหมดเลยนี่หว่า บอกคำเดียวครับ ว่าเลือกซื้อเลือกหากันแบบจุๆแบบจุกใจ อย่าลืมไปตามกันนะครับ รอบนี้แหละครับ Engineer ของผมจะได้ขายออกไหมมาดู Engineer สุด rare limited edition พร้อมลายเซ็นสุด limited โอ้ hello I am and big fan big fan ที่ไม่ใช่ฮัมนะ ไม่ใช่ฮัมที่ big หมายถึง big fan ที่พัดลมที่บ้านใหญ่มาก <laughs> Oh my god ก็คือพอเขาจะให้ผมสิง unit ให้ตัวนี้นะครับ ถึงว่าผมจะประกาศไปในแชทแล้วก็ตามว่าผมกำลังหา trade Engineer แบบสุดใจ แต่ก็ยังไม่ได้สักตัว ผมก็เลยทำการที่จะรีเซิร์ฟครั้งยิ่งใหญ่อีกรอบหนึ่งในการไปเซิร์ฟอื่นนะฮะเพื่อจะเจอคนที่จริงใจ ไม่ติงนัง <laughs> ที่จะรับลายเซ็นสุด limited edition ของผมไปดูแล and Engineer สุดบ้าคลั่งที่ปรับใหม่ แสนรุนแรง และ limited อีกด้วย ให้ตายเถอะพิมพ์ใหม่อีกแล้ว ถึงว่าผมจะประกาศไปทั่วเซิร์ฟก็ตามว่า ผมกำลัง trading Engineer God of Fur Fur of God อยู่ก็ตาม เราก็จะเจอคนที่จริงใจเสมอในการทักทายเรามาคำแรก Hi แล้วยังไงต่อ นะฮะ ผมก็เลยทำการพิมพ์ไปบอกว่า ผมกำลัง trading Engineer อยู่ นายสนใจอะป่า baby เดี๋ยวสักพัก เขาก็จะตอบมาว่า ว่าอะไร ยังไม่มา I don't have unit ฮะไหนไม่มี unit เล่นอย่างนั้นเหรอ ไหนไม่มีสักตัวอีกแล้ว และนี่ก็คือบุคคลที่จริงใจ และจริงนังกับเรามากๆแถมมาขอ unit ตัวอีก โอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยจะ trade Engineer ดันมาโดนปล้นเอาอันนี้ไปแทนได้ไหมคนที่แล้วผมให้กล่องอันนี้ก็ไม่เอาเฮ้ยคนนี้แม่งเอาว่ะ <laughs> นึกว่าจะเป็นลายเซ็นใครก็ไม่รู้นะให้ตายเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวลายเซ็นจะราวของเราแบบทุยเดี๋ยวลายเซ็นของเราเนี่ยมันจะไม่แลวนะครับถ้าเราเซ็นไปเรื่อยนะ และนี่คือการกระจายลายเซ็นแบบ ความ rare เพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะเพราะเราเซ็นแต่ตัว rare ๆยังไงล่ะ และการ trade Engineer ของเราก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆและเรื่อยๆเราจะเจอตัวตึงไหมเฮ้ยเฮ้ยนี่มันสไปเดอร์ทีวีลายเซ็นคู่เลยแถมมีกล่องดีเจสุดเกลืออีกด้วยไม่ใช่กล้องอันนี้มันตัวดีเจเฮ้ยมีกล่องลายเซ็นสุด limited edition โอ้โห3กล่องนี้ ตีมูลค่ารวมกันประมาณ 20,000 เพชร Engineer ผมยังแรงกว่าผมก็เลยตัดสินใจที่จะบอกเขาไปว่า @TOTETTTO ทุยจะโดนปฏิเสธเลยคุย <laughs> เราก็ยังไม่หยุดยั้งที่จะหา trade ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเรานั้นจะแห้งตุยจังหวะนี้แหละเราเจอ rare แน่ๆก็หายว่าไงครับพี่ รอบนี้แหละครับเจอข้อเสนอโดนใจกางเกงในบาดไข่แน่ๆเฮ้ยถึงว่าผมจะนั่งจนลิ้นสีดวงแตกคาตูดก็ตามรอบนี้ผมต้องได้ เฮ้ยบ้าน่ะ บ้าเด้อ บ้านะบีบอะไรมาวะนะอ่านไม่ออก เอาละครับท่านผู้ชมครับเราก็ส่งเพ่งกระแสจิตไปให้เขาว่าเขาจะเอาตัวอะไรมาใส่มาให้เรา I am subscribe บีว่ายังไงครับผมโอเคคุณ subscribe ผม โอเคครับ <laughs> ขอบคุณมากครับผมแล้วยังไงต่อครับอย่าบอกนะว่า ไอพีท unit พีทอะไม่เอานะเฮ้ย และแล้วเวลาก็ผ่านไป เป็นเวลาอันเนิ่นนาน จะได้เทตอนไหน ผมจะได้ปลดปล่อย engineer ของผมตอนไหนตอนนี้ engineer ในมือของผมมันสะ เชื่ออะไรวะโดนปฏิเสธเหรอ และแล้วในตอนนี้ผมก็จะเจอกับบุคคลที่จริงใจ <laughs> คนเดิมเปล่าวะเนี่ยผมก็เลยทำการที่จะ Trading Engineer ซิงมันกำลังซิงนะ Engineer ตัวนี้มันไม่ได้ผ่านมือใครมาก่อนเลยนะครับผมมันสดซิงมากๆผมขอแรกที่มันคุ้มค่าและให้มันกู๊ดของผมอะคือให้มันบวกอะ และหลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดผมก็พรุพลุงพรุนเข้ามาอีก นั่นก็คือ พีท unit <laughs> เอาอีกเลยโดนปล้นอีกเลยดูฮะรอบแล้วให้กล่องมันไปแต่รอบนี้ให้ตัวก็ได้นะฮะมาเอา unit ตอนนี้กระไรเฮ้ยแบบนี้ ผมต้องอาตูดสถานเดียวให้ตายเถอะมาแล้วครับท่านผู้ชมฮะรอบนี้บุคคลที่จริงใจมาแน่ๆมาแน่นอนถึงว่าผมจะปั่นเข้าไปในหน้านี้นานแค่ไหนผมก็ยังไม่ได้หุ้ยนี่มันกระต่ายไททันสุด rare เฮด LE แถม fishing ด้วยทำให้คุณนั้นตีสองแบบในตัวเดียว บอกคำเดียวครับว่าตัวนี้คุณเล่นเนี่ยคุณก็ต้องอึ้งทึ่งเสียวกับความโหดของมันแน่นอน เพราะว่ามันโหดมากอ่ะเดี๋ยวนะ3,200บ้าน่า บ้าน่า เขาจะแลกกับ Engineer ของผม ในราคานี้อย่างนั้นเหรอ ผมก็อักเลือดตุยแป๊บ <laughs> เฮ้ยเขาบวกมาเพิ่มเยอะมากๆดูดิครับในการคำนวณผมตอนนี้เนี่ยผมต้องพิมพ์อุทานออกมาว่า TOTE TO 2 2 T T O T T เอ้ยเขาก็เลยใส่มาเพิ่มครับ แบบคุณไม่ทันได้ตั้งตัวมันเยอะมากๆจนทำให้คุณนั้นแทบจะโดน นะฮะ โดนอะไรวะนะฮะโดนเอากระตุยออกข้างบนได้เลยนะครับ คือมันมีพี่เขียวมาด้านล่างด้วยถ้าผมเลื่อนไปไม่เจอกระตุยนี่ถือกับว่าผมพีคแน่นอน <laughs> จนผมนะต้อง sorry เข้าไปแบบยกใหญ่เพราะเขาน่าจะเสียเวลาพิมพ์มา เฮ้ยไม่ใช่เสียเวลาคลิกตัวมาค่อนข้างเยอะมาเลยครับท่านผู้ชมครับบุคคลจริงใจรายนี้ จะมาในรูปแบบไหนมาดู มาครับ Engineer ของผมแบบสุดใจ เฮ้ย trade นี่นานมาก trade นี่นานมากๆคืออะไรวะน่ะเอ้ยเขาถามว่าผมจริงเหรอหมายถึงอะไรอ่ะ อ๋อลายเซ็น ใช่ ก็ลายเซ็นผมไงผมไม่จริงตรงไหน อะไรวะเนี่ยแลกกับกล่องเลือกอะ อ๋อแลกกับตัวนี้เหรอ หรือว่าอะไรหรือว่าให้ผมที่จะเซ็นลายเซ็นให้กับเขาฟรอกเอ้ยเข้าไปในกล่องนี้เหรอแล้วก็มีไอตัวนี้ไททัน โอ้ยไททันสุด rare แต่ว่า Engineer กับผมตอนนี้มันแพงกว่านะครับพี่ กว่าผมจะเจอ trade ที่จริงใจผมน่าจะตุยซะก่อนเอาอีกแล้วตัวอะไรวะเนี่ยก็บอกให้ผมเซ็นให้กับเขาแต่ผมก็ต้อง sorry เขาไปเพราะผมน่ะ จะมา trade Engineer จีบีดีตัวเจอไหมเนี่ย ผมจะทำการย้ายเซิร์ฟแบบด่วนจีผมจะไม่อยู่อีกแล้วตอนนี้ผมลืมวิธีการย้ายเซิร์ฟไม่ใช่ไม่ได้ออกทางนี้ ไม่ได้ออกทางนี้ มันรียังไงวะโอ้มันรีด้านนี้ โอ้โห trade จนหลอนลืมย้ายเซิร์ฟซะแล้ว และนี่ก็คือเซิร์ฟใหม่ที่จะทำให้คุณนั้นเจอคนที่จริงใจกว่าเดิมมาแล้วว่ะคนแรกนี่แหละครับคนที่จริงใจไม่ติงนางแน่ๆถึงว่าผมจะปั่นเข้าไปในแชทขนาดไหนมันก็จะมีคนที่จริงใจและจริงนางปะปนกันมา อะไรวะเนี่ยจริงใจแน่นอนคนนี้เชื่อผม เย็ดไปเลยแล้วกันครับมาฮะ Engineer ครับผม เอาซะซีดกันเลยทีเดียวมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มัน hyper upgrade Titan Speakerman ลายเซ็น2ตัวด้วยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าโอเค 20,000 กว่านะครับเพราะว่าจำนวนตอนนี้เนี่ย 240,000 กันเลยทีเดียวครับผม โอ้โหเยอะมากๆผมเลยทำการที่จะ ขอเพิ่มเติมเข้าไปหน่อย add gem เฮ้ยได้ดิครับ add มาเลยฮะเรามาดูครับเขาจะบวก gem เท่าไหร่ฮะสำหรับบุคคลคนนี้กับ Engineer ลายเซ็นสุด Limited Edition ของผมกับลายเซ็น ที่ Limited เหมือนกันไอ้เชี่ย ก็ลายเซ็นเหมือนกันนี่หว่าปะโถเอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ บุคคลที่จริงจังคนนี้ ผมจะต้องหายใจเข้าลึกๆเลยเพราะนี่แหละคือ 3,000 รวมเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย ป่าไปแล้วรวมกันก็ประมาณ 30,000 หรือเปล่าวะเชี่ย กะไม่ถูกซะด้วย ขออีกนิดหนึ่งได้ไหมเนี่ยขอสัก10,000นี่จะคุ้มหรือเปล่า ทำยังไงดี จริงๆมันก็โอเคนะแต่ว่า ผมอยากได้อีกนิดนึงอ่ะ นี่ผมโลภไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมก็มีความโลภอยู่ในตูดของผมเหมือนกันนะ <laughs> ขอ10,000ที่จะได้ป่าวะในนี้ก็ 20,000 23,000 เอง ผมขายนะผมน่าจะคุ้มกว่าอีกนะพี่นะครับพี่ นี่คุณเลือดคุณเนื้อนึกว่าปล้นกันฟัก และบุคคลคนนี้จะต้องเป็นบุคคลที่จริงใจสำหรับเราแน่ๆมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ บุคคลปริศนาที่ผมจะทำการ trade Engineer ให้กับเขาและตอนนี้เขาอึ้งไปอยู่ ใจเย็นครับพี่ พี่ครับพี่ เฮ้ยจะได้ตัวอะไรมาดู บ้าไปแล้ว บ้านานเฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยตัวนี้ไม่เคยพบไม่เคยเจอบ้าไปแล้วนี่มัน Ultimate Titan Clockman HK ผมก็เลยไปพิมพ์ไปว่า OMG มากๆนะครับที่จะเห็นตัวนี้ไอ้เชี่ยจำนวนพันตัวเองนะ บ้าไปแล้วจริงปะเนี่ย เขาคง ไม่เทรดง่ายๆขนาดนั้นหรอกมั้งแม่งเอามาขิงชัวร์เฮ้ยขิงหรือเปล่าครับพี่พี่ครับพี่พี่พิมพ์อะไรหน่อยครับพี่เอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็เลยจ้องตาเข้าแบบระยะประชิดแล้วก็ เฮ้ยไม่ใช่ มันโคตรเกย์นะฮะผมก็เลยใส่ไปที่2ตัวดูปฏิกิริยาเขาแล้วผมก็ใส่ไปที่2ตัวแล้วไงต่อ อึ้งไปเลยเฮ้ย อย่าบอกนะเขาแค่จะมาขิงเฉยๆอ่ะ บ้าเป็นเร็วพี่จะทำยังไงครับพี่เฮ้ย อะไรวะน่ะ เอาเพิ่มอีกเหรอ เขาต้องการที่จะเพิ่มอีกนะฮะ ผมมีเท่านี้ครับพี่ ตอนนี้ผมก็มีเท่านี้จริงๆ <coughs> พี่จะเพิ่มแค่ไหนครับพี่ผมจะหมดคลังแล้วครับพี่ Engineer สุดแรงที่มีแต่ลายเซ็นของผมมันก็จะมีเท่านี้แหละครับพี่ครับ <laughs> จะบอกว่าไงดีวะกูจะบอกว่าไอ้7ยูทุยจะบอกว่ามันมีแค่7ตัวครับพี่ผมจะยังไง นี่โอเคก็เฮียแล้ว เอาละวะโอเคไหม เฮียคุยเขินกันแบบว่าเฮียอะไรนะ <laughs> โอเคก็เฮียแล้วแหละ1 2 3 4 5ตัวนะ5ตัวตกประมาณ100,000ประมาณ200,000กว่า แอดอีกเหรอเขาต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปอีก ด่วนๆเอาเหรอวะเอาวะ ตอนนี้ ประมาณ เท่าไหร่แล้ววะประมาณแสน อ่ะตีกลมๆประมาณ130,000แล้วกันนะ ผมต้องเพิ่มเข้าไปอีกแต่ผมจะบอกเขาว่าตอนนี้ผมมีแค่7ตัว <laughs> ผมมีแค่7ตัวเท่านั้นเองนะครับพี่ มี7ตัวแค่นี้จริงๆผมหมดตูดแล้ว ถึงว่าผมจะมี7ตัวผมก็ตีราคาแล้วก็ รวมๆกันแล้วประมาณ200,000ได้หรือเปล่าวะ <laughs> ถึงปะวะ เชี่ยถึงปะวะเนี่ยประมาณเชี่ยจะเล่นพี่ใหญ่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ บ้าไปแล้วจริงหรือเปล่าผมว่าเขาอาจจะแค่ขิงก็ได้นะ เอาไงครับพี่รู้เขาจะล่อดิวแมนหรือเปล่าวะเฮ้ยหรือไงครับเนี่ยสำหรับบุคคลคนนี้คือเขานิ่งไปพักใหญ่เลยคือเขาต้องการอะไร คือเขาจะมาขิงและปฏิเสธหรือว่าจะยังไงอ่ะคือเขาหรือตะกันไกลหรือตะไบตอนนี้ผม7ตัวผมมีแค่นี้อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เพิ่มอีก1ตัวล่ะตูว่าใช่ตูว่าเขาจะเอาดิวแมนเชื่อผมปะ เชื่อตูมา trade Engineer แต่เสียดิวแมนไอ้นี่มันใช่เรื่องหรือเปล่า <laughs> ดิวแมน โอ้โห ผมจะบอกหนูก็ไม่ได้เชื่อมันเป็นไปได้เหรอ Engineer 7ตัวมันเป็นไปไม่ได้8ตัวยังเทียบไม่ได้เลยนะครับ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันต้องมีบักหำนี่แหละที่สามารถที่จะ ยื้อใจนายได้นะ ระดับ ultimate อ่ะมันต้อง ปะทะ ultimate แต่ตอนนี้ตูไม่มี Engineer อีกแล้วตูจะพิมพ์ไปบอกว่าไง ตูไม่มีแล้วอ่ะ แต่ว่าดูจะเอาตัวอื่นดอนดี ตูไม่มี ตูจะบอกว่า ไอดอนตูไม่มีอีกแล้วแต่เขาต้องการเพิ่มผมจะให้ตัวนี้ไป อัปเกรดไททันดริลแมน <laughs> เทที่จริงใจ โอเคหรือเปล่ารอบนี้แหละนะที่นายใฝ่ฝันแน่ๆเรารู้ว่านายต้องเล็งตัวนี้อยู่ <laughs> แน่นอนนายต้องยอมแล้วแหละรวมราคาก็เท่ากันหรือเปล่าวะไอ้เชี่ย ขาดทุนหรือกำไรวะเนี่ย เทรดนี้ พี่อึ้ง <laughs> เทรดนี้มีอึ้งเฮ้ยชื่อคลิปอะไรดี ชื่อคลิปว่าเทรดนี้ มีอึ้งนะฮะเทรดนี้อึ้งแน่เอ้ยไม่เอาดีกว่า เฮ้ยชื่อคลิปไม่ออกนะฮะใครที่คิดชื่อคลิปออกนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะฮะแถมทิ้งชื่อไว้ด้วยนะครับผมตั้งชื่อคลิปนั้นเนี่ยผมจะตั้งสู่รางวัลสุปราจะแช่มือละเชื่อ ไอ้เชื่อได้มาจริงว่ะ เชื่อคุ้มไหมเนี่ยเชื่อไม่รู้ว่า คุ้มหรือเปล่า คุ้มไหมคุณคิดว่ายังไงท่านผู้ชมคิดว่าคุ้มไหม อย่าลืมนะครับกิจกรรมคลิปนี้ ตั้งชื่อให้คลิปวิดีโอนี้ นะฮะ และผมเปลี่ยนชื่อไหนก็จะเอาชื่อนั้นแหละนะครับและผมจะทำการส่งรางวัลไปให้คุณพร้อมลายเซ็นสุดพิเศษมีดิ ทุย limited edition อีกด้วย เทรนนี้คุ้มไหม ไม่รู้ เชี่ยคุ้มปะเนี่ย ผมขอไปคำนวณก่อนได้ไหมเอ๊ะหรือว่าคุ้มวะผมว่า เชี่ยแต่หาไม่ได้แล้วนะไอ้เชี่ยมีแค่1,000 ตัวเองอ่ะกูเล่นเป็นแสนบ้าไปแล้วเฮ้ย Jinkung ช็อปร้านของกับผมเองนะครับผมกับร้านสุ่มตัวละครสุด exclusive สุดเกรียนสุดอลังการสุดเทพแน่นอนนะครับรวมของรางวัลเนี่ยก็จะได้ตัวละครสุดตึงพร้อมลายเซ็นสุดพิเศษด้วยที่สำคัญเลยรางวัลที่สุ่มมาเนี่ยสามารถรวมได้นะครับหลายคนจะสงสัยว่าพี่ครับจะรับรางวัลจากไหนอ่ะรับรางวัลการสุ่มได้ที่เฟซน้องจินดูดนมดมชาใครไม่เล่นเฟซสมัครด้วยอย่าลืม